เบอร์หนึ่ง ภาวนาแล้วเกิดอาการแน่น เจ็บหัวใจ หาหมอแล้วไม่ได้เป็นโรคหัวใจ เหมือนรู้ความคิดคนอื่นที่เกี่ยวข้องกับเรา หากเขาคิดไม่ดีกับเราจะมีอาการ หากใครคิดดีกับเรา ใจจะมีอาการสงบเย็น รวมถึงการมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเตือน ใช้วิธีรู้ทันแล้ว แต่ยังเป็นอยู่เรื่อยๆ ขอคำชี้แนะวิธีปิดการรับรู้ให้เหมือนเมื่อก่อนที่ยังภาวนาไม่เป็นค่ะ
หลวงปู่ดูลท่านสอนนะอย่าส่งจิตออกนอก จิตเราชอบอ่ะ จิตมันชอบที่ออกรู้ออกเห็นข้างนอกนะ เมื่อมันชอบมันก็เที่ยวออกรู้ออกเห็นไป ถ้าใจเข้มแข็งพอนะ ทำสมาธิแล้ว ถอยออกจากสมาธิอธิษฐานเลยขอไม่รู้ไม่เห็นนะ แล้วกลับเข้าสมาธิอีกเข้าออกเข้าออกอย่างเนี้ย นะ สักพักหนึ่งมันก็ตัดได้ เมื่อก่อนหลวงพ่อเป็นฆราวาสนะ จิตมันไวมากเลย คนมันคิดเนี่ยไม่ไม่ใช่รู้ว่ามันรู้สึกยังไงนะ รู้ว่ามันคิดอะไร รู้ไวขนาดนั้นนะ คนคิดก็รู้ผีคิดก็รู้ มันเหมือนเราได้ยินเสียงคนมาพูดทั้งวันทั้งคืนนะ โอ้ยทรมานมากเลยนะ จะปิดก็ไม่รู้จะปิดยังไง ไปถามหลวงปู่เทศบอกหลวงปู่ครับผมแย่แล้ว มันออกรู้ออกเห็นสารพัดเลยนะ ทำไง ผมจะตัดไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้ยินเสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์เงี้ย หรือเสียงในใจ ไม่อยากฟัง หลวงปู่เทศบอกว่ามันยังไม่แก่กล้าพอ จิตมันยังไม่แก่กล้าพอ ถ้าแก่กล้าพอมันก็ตัดได้ หลวงพ่อก็นึกในใจว่าแล้วเมื่อไหร่มันจะแก่กล้า นะได้ยินเสียงชักจักทั้งวันนะ เสียงเป็นศัตรูของปฐมฌานนะไม่จะทำสมาธิก็ทำยาก นะพอจะนั่งปุ๊บสาธุเสือกสาธุอะไรตอนนี้เพิ่งจะเริ่มนั่งนะ หลวงพ่อใจเด็ดนะ หลวงพ่ออธิษฐานเลยโอ้ยไม่รอให้แก่กล้าหรอกเหนื่อยจะตาย อธิษฐานเลยต่อไปนี้ขอไม่ได้ยินเสียงทิพย์ทั้งหลาย ถ้าไม่จำเป็นจริงๆขอไม่ให้ได้ยินเลย พออธิษฐานเสร็จแล้วก็เข้าสมาธิ พอสมควรแล้วจิตถอนออกจากสมาธิมาอธิษฐานซ้ำอีกแล้วเข้าสมาธิอีก เข้าออกเข้าออกเข้าออกเนี้ยนะ ถึงช่วงหนึ่งนะจิตมันตัดเลย ทุกวันนี้ไม่ได้ยินนะจนป่านนี้ยังไม่ได้ยินเลย รู้สึกเป็นบุญเหลือเกิน เห็นหน้าพวกเราก็แย่อยู่แล้วนะได้ยินพวกเราพูดทั้งวันเนี่ย ต้องโรคจิตกินแน่เลย ไปทำอย่างนี้แหละถึงจะตัดได้เร็ว แต่ต้องใจแข็งนะ ของเราใจมันยังชอบ ถ้าใจมันชอบมันตัดไม่ได้หรอก งั้นทำท่าจะตัดไม่เอาไม่ตัด เบอร์สอง เบอร์หนึ่งปัญหาคือจิตส่งออกนอกนะ